The Professional.
กลับเข้าสู่รายการ The Professional นะคะ วันนี้เรา 3 คนต้องบอกว่ามีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับกีฬามาฝากคุณผู้ชมกันมากมาย
ใช่
ครับผม
ครับ
รวมไปถึงแฟชั่นที่วันนี้พี่ปลามาฝากก็สามารถมาติดตามได้เพื่อที่ได้อัปเดตเทรนด์หรือว่าสร้างลุคที่โดดเด่นให้กับตัวคุณเองนะคะทุกเทรนด์ทุกแนวรับรองนำมาฝากกัน
ครับครับ ครับผม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับ
รวมไปถึงเรื่องผมด้วย
ครับ
ใช่
ต้องบอกว่าสำคัญจริง ๆ อย่างน้อยที่สุดนะมันดึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัว
ครับ ใช่
ใช
เรา
ใช่
่
ออกมา
ใช่ใช่ใช่
ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะมีอีกหนึ่งพลังที่อยากจะมาฝากคุณผู้ชมแค่ตัวเราเองไม่พอเราต้องอัปเดตเทรนด์ต่างๆกันด้วย
ครับผม ครับ ครับ
Schwarzkopf Professional ประเทศไทย ผู้นำด้านเทรนด์ทรงผมระดับโลก ชวนสาวหลากลุคมาเติมสีสันใหม่แห่งเทรนด์ผม ฉีกทุกกฎเดิมๆที่เคยมีทั้งความโดดเด่นล้ำสมัยสะกดทุกสายตากับการกลับมาอีกครั้งของงาน Essential Look ฤดูกาลใหม่ Autumn Winter 2016 Flex Collection ที่มาใน 3 เทรนด์ 3 สไตล์ เริ่มด้วย Athleisure เอาใจสาวๆ ยุคใหม่รักสุขภาพ เสื้อผ้า ทรงผมโฉบเฉี่ยวทันสมัยทะมัดทะแมง ปลุกความเป็นสปอร์ตในตัวคุณ Genderless ผสมผสานทั้งมาดแมนและความเป็นหญิงให้ลุค smart ปราดเปรียว Cool Blonde ลุคผมบลอนด์สุดเนี้ยบสุดคลาสสิกให้สาวๆ ได้สวยเหนือกาลเวลา อัปเดตเทรนด์ก่อนใครได้แล้วที่ Facebook Schwarzkopf Professional Thailand
สนุกสนานและเต็มอิ่มกันมากไหมคะคุณผู้ชมคะแต่สำหรับเรา3คนต้องบอกว่าสนุกสนาน
ครับ สนุก
สนุก
มาก
มากได้ความรู้เยอะมากนะครับ
มากเวลาน้อยมากครับ
นะคะได้พลังงานมากมายเลยทีเดียวกับวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ของเราค่ะ
ครับผม ครับ
Happy Sport Club ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Happy Sport Club ครับ เรามีสนามฟุตบอลหญ้าเทียม 9 สนาม มีทั้ง indoor และก็ outdoor แล้วเรามีฟิตเนสนะฮะ สาวๆ ที่ชอบออกกำลังกาย เรามีโยคะ มีแอโรบิกครับ และมีกีฬาน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเปิดที่นี่เป็นที่แรกครับ คือพาเดลฮะ เป็นเกมกีฬาคล้ายๆเทนนิสนะครับ แล้วก็สควอชรวมกัน เรามีห้องจัดเลี้ยงนะครับ สามารถจุคนได้ 250-300 คน ที่นี่จอดรถได้ประมาณ 200 กว่าคันครับ
เสื้อผ้าเก๋ๆวันนี้นะครับ จาก Lacoste Flagship ที่ Central World ครับ
ครับ
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกับ IG ของพวกเรา 3 คนนะคะ รวมไปถึงฝาก YouTube ของเราและก็แฟนเพจเอาไว้ด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าติดตามเรา 3 คนได้ใหม่ใน The Professional นะคะ
The Professional ครับ
ทุกวันพุธ 11 โมง 5 นาทีทางททบ 5 และไทย Global Network 177 ประเทศทั่วโลก วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ